สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กปิ๊กนะคะปิยวรรณ มยปันนะคะ ก็ตอนนี้ทำร้าน VIRGIN SQUEEZE อยู่นะคะ ของเราจะมีสาขาหลักๆที่มิลเพลสนะคะหน้าคอนโดลุมพินีนะคะ จังหวัดอุดร แล้วก็อีกสาขาที่ สอง ก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นชั้น G ค่ะ บริเวณหน้าท็อปนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีเป็น food truck นะคะ ที่เราจะไปตามอีเวนต์ต่างๆค่ะ product ของเรานะคะก็จะมีหลักๆที่เป็นอันดับหนึ่งเลยขายดีมากก็คือจะเป็นน้ำส้มค่ะ น้ำส้มของเราจะเป็นน้ำส้มที่ไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่หัวน้ำส้มนะคะ เราก็จะมีส้มจากต่างประเทศนะคะจากหลายที่มา แล้วก็ในแต่ละเดือนแต่ละฤดูก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็จะมีน้ำผักผลไม้สกัดเย็นนะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด แปด สูตร แต่ว่าลูกค้าก็สามารถเลือก mix and match ได้ด้วยนะคะ ตามใจชอบตัวเองเลย ใครที่มีเรื่องของสุขภาพข้อไหนอาจจะมีเรื่องของความดันอะไรอย่างนี้ก็สามารถแจ้งเราได้ เราก็จะสามารถปรับสูตรให้เหมาะกับความต้องการได้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นพวกเครื่องดื่มที่เกี่ยวกับสุขภาพเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ สำหรับคนที่มองหาน้ำผักผลไม้นะคะ น้ำส้มคั้นสดแบบที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ คั้นสดไม่จกตาก็ VIRGIN SQUEEZE เลยค่ะ ก็เจอโฆษณาใน Facebook ค่ะ ก็เลยกดลงทะเบียนไปก่อน ตอนแรกคือด้วยความที่มันเป็นการอบรมฟรี เราก็เลยคิดว่าแบบมันก็ไม่น่าจะได้อะไรมากสักเท่าไหร่เนาะของฟรี ทีเนี้ยเราก็ลงทะเบียนไป มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมา จากการพูดคุยกับพี่เขาดูแบบว่าเหมือนเขาอยากจะให้เราไปร่วมจริงจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเข้าไปดูค่ะ ก็วันนั้นที่เข้าไปอบรมนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการทำ Business Model Canvas ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้มีโอกาสได้รีวิวกับธุรกิจเราว่าตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ เราขาดอะไร แล้วเราควรให้ความสำคัญกับอะไร ในขณะเดียวกันก็จะมีวิทยากรที่คอยมาจับมือตรงไหนที่เราติดขัด แล้วก็ตรงไหนที่เราควรปรับอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนตัวต่อตัวเลยจับมือทำค่ะ เราน่ะได้เอาธุรกิจของเราเนี่ยเอาขึ้นไปพูดคุยกับวิทยากรซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็น consult อีกคนหนึ่งเลย ซึ่งปกติเนี่ยเราถ้าเราต้องใช้ consult เนี่ยต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมคะ แต่ว่างานนี้ก็มีวิทยากรที่เขามีประสบการณ์มาช่วย consult เรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยในทุกหลาย ๆ ธุรกิจเลยจะมีปัญหาในเรื่องของการจัดการเรื่องการเงิน เรื่องของ finance แล้วก็การคำนวณต้นทุนเนี่ยค่ะ ก็วันนั้นก็จะได้เอาเรื่องการคำนวณต้นทุนการบริหารเงินของเราเนี่ยค่ะเข้าไปพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมอบรมด้วย โดยที่มีวิทยากรคอยเป็น consult ให้อีกทีหนึ่งค่ะ สิ่งที่ประทับใจนะคะจากการอบรมครั้งนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของทีมงานแล้วก็วิทยากรนะคะที่มีความรู้แล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะคะอย่างดีเลยแล้วเกินความคาดหวังของเราด้วยซ้ำเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรอบรมฟรีเราไม่คิดว่าเนื้อหามันจะแน่นขนาดนี้นะก็รวมไปถึงเพื่อนๆที่เข้ามาอบรมด้วยกันนะคะเป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักมากนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สี่ด้วยสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะแล้วก็เราก็ยังรอนะคะการอบรมครั้งต่อไปอยู่นะคะ